สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วได้เหมือนกันนะ เพราะคลิปที่แล้วเนี่ยแชร์เรื่องไอเทมสิวไปเยอะมากนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยที่ หยิบยกขึ้นมาพูดแวบๆว่าเหมาะกับสาวๆที่แต่งหน้าเหมือนเราเนี่ยแล้วก็เป็นสิวแต่ไม่อยากให้สิวระเบิดเราก็อยากปกปิดไปด้วยรักษาไปด้วยนะเวลาแต่งหน้านะคะ ก็เลยหยิบมารีวิวละเอียดให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือเจ้า Eucerin CC Stick นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ Eucerin Correct and Cover Stick Correct ก็คือการแก้ไขใช่ไหมบริเวณที่เป็นสิว Cover ก็คือปกปิดไปด้วย ก็คือได้ทั้งสองอย่างในแท่งเดียว ตัวนี้เขาจะอยู่ในไลน์ของ ผิวที่มีแนวโน้มจะเป็นสิวง่ายนะคะ ก็คือในไลน์ Dermo Purifier เราใช้มานานมากแล้วตั้งแต่เริ่มต้นมีขายเลยนะคะ จนเขาพัฒนาสูตรขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ยังใช้นานอยู่นะคะ คนที่แต่งหน้าบ่อยๆ เหมือนเราเนี่ย ถ้าช่วงไหนเป็นสิวอะ มักจะไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับมันแต่ความจำเป็นก็คือ มันก็ต้องใช้ concealer กลบถูกไหมก็บางทีเนี่ยสิวที่มันยังแบบมันยังไม่หายดีอะ ก็อยากจะทั้งรักษาไปด้วยแล้วก็ปกปิดไปด้วย เพื่อให้มันเนียนเวลาแต่งหน้า ตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะ ให้ดูหน้าตากล่องก่อนนะคะ กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยกล่องเล็กที่บรรจุเจ้า stick เนี่ยมา นี่แท่ง stick ก็จะขนาดเท่านี้นะคะ ด้วยความที่เขามีทั้งสองคุณสมบัติใช่ไหมว่าช่วยทำให้สิวยุบตัวลง แล้วก็ช่วยปกปิดด้วยสำหรับเราเราว่าทำได้ดีทั้งสองอันนะ ทั้งสองคุณสมบัติแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยมันจะเนียนมาก คือมันจะเป็นเนื้อครีมที่ไม่หนักแล้วก็ไม่บางจนเกินไป คือสามารถเกาะผิวได้ดีสำหรับตัวเราเองนะ บริเวณที่เป็นสิวก็สามารถเกาะได้ดี แต่ถ้าคนที่ผิวมันมากๆ อาจจะต้องมีการเติมระหว่างวันนะคะ เวลาใช้ก็หมุนออกมาแบบนี้นะคะ ของเราแท่งนี้เหลือแค่นี้แล้วจะหมดละ สีของเขาจะมีอยู่สีเดียว อันนี้อาจจะเป็นข้อด้อยของเขานะ เหมือนเขาคิดออกมาแล้วว่าสีนี้มันเหมาะกับทุกสีผิว ซึ่งถ้าลงผิวเราเองเนี่ยมันจะสีเข้มกว่าผิวเรา ซึ่งเห็นได้ชัดเหมือนกันแหละเนี่ยแต่การใช้ concealer ในการปิดสิวนะคะ สามารถใช้สีเข้มกว่าผิวได้นะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราต้องลงBB หรือรองพื้นหรือแป้งอะไรที่มันเหมาะกับสีผิวเราอยู่แล้ว โดยส่วนตัวเราเราว่าเจ้าสูตรใหม่เนี่ยมันทำให้สิวยุบตัวลงได้เร็วกว่าสูตรเก่า เพราะเจ้าตัวสูตรใหม่เนี่ยมีสารสกัดเข้มข้นของดอกคาโมไมล์นะคะ ที่เพิ่มขึ้น 5 เท่าจากสูตรเดิมด้วยนะ เจ้า bisabolol เนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดแบคทีเรียสะสม ให้สิวรุนแรงเนี่ยดูยุบตัวลง และเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็น oil free ด้วย เพราะฉะนั้นก็ ลดความเสี่ยงเรื่องการอุดตันของรูขุมขนนะคะ เวลาที่เป็นสิวด้วย ตอนนี้คือสิวมันหายแล้วอะเพราะว่ามันหมดช่วงฮอร์โมนไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราได้อัดคลิปไว้ตอนที่เราใช้ณช่วงเวลาที่เป็นสิวฮอร์โมน เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าวิธีใช้ขั้นตอนการใช้เป็นยังไง ขั้นตอนการใช้นะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะสำหรับเราเองเนี่ยด้วยความที่เป็นผิวผสมใช่ไหมก็จะมีช่วงเปลี่ยนสกินแคร์ในช่วงที่เป็นสิวก็จะใช้สกินแคร์สิวจะเป็นอยู่ใน line Dermo Purify เหมือนกันนะคะการเปลี่ยนสกินแคร์ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรเลยนะเพราะว่า อย่างคนที่ไม่ได้ผิวดีผิวคงที่ตลอดเวลาค่ะเราสามารถเปลี่ยนสกินแคร์เพื่อปรับให้เข้ากับผิวของเราในช่วงนั้นๆได้นะคะส่วนกันแดดเป็นอะไรที่อย่าละเลยเด็ดขาดนะคะก็เลือกที่เป็น oil free ก็ได้เพื่อไม่ให้มันอุดตันผิวมากขึ้นหรือไม่ให้สิวระเบิดนั่นเองนะคะขั้นตอนของเรานะคะก็จะลงยาสิวที่เป็นน้ำอ่ะให้มันซึมผิวโปะตรงสิวให้มันซึมหายไปก่อนแล้วจากนั้นก็ลงสกินแคร์ปกตินะคะแล้วค่อยลงครีมกันแดดจากนั้นก็จะเป็นเจ้านี่แหละอ่ะมาดูสิวกันก่อนช่วงนี้มันก็ยุบไปแล้วล่ะซูมสิวออกสื่อกันเลยทีเดียวหัวมันออกไปแล้วเรากดออกไปมันก็เลยเหลือรอยเห็นไหม พอเราป้ายไปใช่ไหมคะก็กด เกลี่ยเกลี่ยกดกดนี่หายไปแล้วค่ะ เนื้อมันก็จะไม่มันนะคะมันก็จะเนียนไปกับผิวเลยแต่สีที่มันเข้มกว่าผิวเนี่ยเราค่อยไปเก็บตอนลง BB ลงแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เนียนมากขึ้นอันนี้ทำให้ดูถ้าใครไม่มี concealer อะไรเยอะอะตรงรอยข้างจมูกรอยแดงข้างจมูกอะค่ะ สามารถเอานางมาเกลี่ยเกลี่ยได้นะเพื่อให้เวลาแต่งหน้ามันไม่เป็นรอยแดงแค่นี้เลยสำหรับ ตรงสิวเนาะโอเคได้เห็นไปแล้วนะคะก็อย่างที่บอกมันไม่ยากเลยก็คือเหมือนขั้นตอนการแต่งหน้าประจำวันแต่ว่าที่จะให้ concern หน่อยก็คือเรื่องสีเพราะว่าเขามีอยู่สีเดียวนะส่วนเรื่องข้อดีในการที่ทำให้สิวยุบตัวนะเวลาแต่งหน้าเราให้คะแนนเต็มเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่า สูตรนี้เขาพัฒนามาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เราก็ยังติดใจตั้งแต่สูตรก่อนแล้วนะคะคือใช้มาไม่นับแท่งแล้วราคา นี่เลยค่ะ ราคาข้างกล่องเราว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเลยอะตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วอะ990 บาทนะคะถ้าเทียบกับ concealer counter brand ปกติก็ถือว่าอยู่ในราคากลางๆนะคะแต่อันนี้เขาเป็นทั้งสกินแคร์ด้วยแล้วก็เป็นการปกปิดที่เป็นในรูป concealer ด้วยนะคะอย่างเรื่องราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองเนาะเพราะว่าอย่างคนที่ มุ่งมั่นเสาะหาผลิตภัณฑ์สิวเนี่ยก็จะรู้ว่าราคาของผลิตภัณฑ์สิวมันก็จะประมาณหนึ่งอะนะแนะนำให้ไปเลงโปรโมชั่นที่วัตสันหรือบูธนะคะเขาจะมีจัดช่วงแบบลด 10% บ่อยๆมันก็จะเหลือประมาณ800กว่าๆนะคะ
ตอนนี้ถ้าไปซื้อที่วัตสันนะเขาจะมีโปรโมชั่นสะสม1,000 คะแนนด้วยแหละ แล้วก็ได้ลุ้นกิจกรรมไปทำหน้าทรีทเมนต์หน้ากับหมอโอ๊คด้วยนี่
เราก็จะมีซื้อตุนบ้างซื้อไว้2อันนะไม่ตุนมากกว่านี้คือไว้ที่คอนโดอันนึงที่บ้านอันนึงอะไรอย่างเงี้ยในคลิปนี้ก็ bye bye แล้วล่ะเอาไว้มีไอเทมเด็ดๆก็จะมาแชร์อีกเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องสิวเราเข้าใจหัวอกคนเป็นสิวเหมือนกันนะก็ขอให้ทุกคนหน้าสวยเอ้ยหน้าใส ก็ถูกแล้วไงขอให้ทุกคนนะอ่ะสองอย่างหน้าสวยแล้วก็หน้าใสนะคะควบคู่กันไปด้วยเลยเราด้วยนี่อวยพรคนอื่นเข้าตัวเองโอเคบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ ทำอะไร